ท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านคะขณะนี้ The Mall Lifestore Bangkae ได้จัดงาน Happy Chinese New Year 2024 โดยในวันนี้ เวลา 17 นาฬิการ่วมชมการแสดงโชว์เชิดสิงโต เนื่องในเทศกาลตรุษจีนค่ะ ขอเชิญท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านที่สนใจ ร่วมชมและเข้าร่วมกิจกรรมได้ ที่ M Green Park บริเวณด้านหน้า The Mall Lifestore บางแคค่ะ ท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านคะขณะนี้ The Mall Lifestore บางแค